เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง ปลากดฮะ ปลากด
หลักฐานยังคาปากเลยครับ ม้ามหมักของเรา สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับ คำผานบ้านโคกครับ วันนี้ผมจะพามาทำเหยื่อม้ามหมักครับ ตกปลากดครับ สูตรนี้ครับ ม้ามไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ สามารถใช้ได้เป็นปีเลยนะครับ ไปทำกันเลยครับ ไป ผมไปซื้อม้ามหมูมาครับ 1 กิโลครับ นี่ครับ นาๆ ม้ามหมูของเราครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาแล่ตัดส่วนที่เป็นผังผืดก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะไม่เอานะครับ ส่วนที่เป็นผังผืดครับ ไอ้ที่ขาวๆนี่นะครับ ใช้มีดคมๆแล่ออกเลยครับ เพราะว่าเวลาปลามันกินแล้ว มันไม่ค่อยทะลุครับ มันเหนียวครับตรงนี้ คมเบ็ดมันไม่ทะลุครับ โอกาสพลาดสูงครับ เวลาเราวัดครับ นี่ครับ แล่ออกเลยครับ แล่ออกเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับ ม้ามล้วนๆครับ จากนั้นก็มานี่ครับ ทำเป็นชิ้นเล็กๆครับ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยครับ ตามที่ต้องการเลยครับ ผมก็จะทำชิ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ พอดีกับคำหนึ่งพอดีครับ เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ 1 กิโลของเราครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับสำคัญครับ หมักเกลือครับ นี่ครับ นี่คือการถนอมเนื้อครับ ถนอมเนื้อม้ามครับ ผมใส่ไปประมาณ 3 กำมือนะครับ กะเอาครับ ให้พอดีกับม้ามเราครับ ความเค็มมันจะช่วยรักษาไอ้นี่ครับ เนื้อข้างในม้ามเราไว้ครับ ไม่ให้เน่าไม่ให้เปื่อยครับ ก็มาขยำให้เข้ากันอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ได้ที่แล้วก็เอาไปพักก่อน เอาไปพักไว้ก่อนครับ ส่วนต่อมานะครับวัตถุดิบชิ้นต่อไปครับ นี่ครับ ไขมันวัวครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มความคาวครับ มันครับ เวลาลงน้ำครับมันจะช่วยเรียกปลาของเรานะครับ นี่ครับ ผมก็จะมีดสับใส่เลยนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับ ไขมันวัวครับ ใครมีเครื่องปั่นก็สามารถเอาไปปั่นได้เลยนะครับ แต่ผมใช้วิธีการสับเอาครับนี่ครับ ได้แล้วครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไขมันวัว ผมใช้2ขีดนะครับ แล้วก็นี่ครับวัตถุดิบชิ้นต่อไปครับกะทิสดครับ ผมใส่ไปประมาณ250 มิลลิลิตรนะครับ นี่ครับ กะทิคั้นสดๆครับซื้อมาจากตลาดครับ สูตรผมจะไม่ใช้กะทิกล่องนะครับ แต่นานาท่านใดใช้กะทิกล่องก็ได้ครับถ้าไม่สะดวกครับใช้ได้เหมือนกันครับ ต่อไปครับวัตถุดิบชิ้นต่อไปครับไข่เป็ดครับ ไข่เป็ดมีความคาวจัดครับ มันคาวกว่าไข่ไก่นะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ ไข่เป็ดครับ ผมจะใช้อยู่ที่3ฟองนะครับไข่เป็ด จากนั้นครับ ก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันเลยครับ คนครับตีให้ไข่แตกให้ละเอียดหมดนะครับ ส่วนผสมทุกอย่างครับ นี่ครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะละลายเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ ผมจะมาเทบรรจุ โหลไว้นะครับขวดโหลมาบรรจุ กระป๋องเราไว้นะครับ เทลงไปเลยครับ จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้ไม่ต้องปิดให้มันแน่นนะครับ ให้อากาศมันคายแก๊สออกมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนม้ามของเรานะครับ ที่หมักทิ้งไว้ครับ นี่ครับ เราก็จะมาหมักแยกไว้ก่อนนะครับ หมักแยกทิ้งไว้ก่อนนะครับ 1 วันครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ไม่ต้องปิดแน่นเหมือนกันครับ นี่ครับ หลังจาก 1 วันผ่านไปครับ
ว้าว
วางตากแดดไว้นะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นำ2ส่วนนี้ครับ มาเทรวมกันครับ ตอนนี้ม้ามของเรามันก็ดูดซึมเกลือเข้าไปแล้วนะครับ มีความเค็มแล้วครับ นี่ก็เราก็จะเอากลิ่นคาวกลิ่นเหม็นจากวัตถุดิบของเราที่หมักไว้นะครับ ไปเทรวมกันครับ จากนั้นก็คนนะครับ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาไม่ต้องสนิทนะครับ นำไปหมักต่ออีก 3 วันนะครับ จากนั้นก็นำไปตกได้เลยครับ ช่องคำผานบ้านโคก ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ